ตึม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 ปลูกผัก โอ้ ผล Bone Blossom หนึ่งจุดห้า quadrillion กดขโมยดีกว่า โอ้ Robux หมด ใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติม Roblox ราคาถูกเติมเร็วรวดเร็วทันใจ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องแมงปอเท่านั้นนะฮะ ไปจัดกันได้เลยนะครับที่แมงปอนะฮะ นอกจากนี้นะครับทางร้านแมงปอนะครับยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วยนะครับ สนใจสามารถ add ไลน์ทักแมงปอไปได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมใหม่นะฮะ <laughs> ไม่ใช่เกมปลูกผักปลูกสวนนะครับ แต่เป็นเกม พืชปะทะ Brainrot เนาะอ่า Steal a Brainrot นะฮะก็คือเป็น map ใหม่ที่ ทีมงานไม่ใช่ทีมงานดิแอดมินของ grow a garden เนาะได้ทำมาแยกมาอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เรียกได้ว่า grow a garden ก็ค่อนข้างที่จะ เงียบๆเนาะก็เข้าใจนะครับ เนื่องจากเออระยะเวลาแบบมันเปิดมานานเนาะแล้วเขาก็แบบอาจจะคิดไม่ออกแล้วว่าจะเล่นมุกอะไรดีนะครับ ก็เลยอ่ะเปิดเกมใหม่มานะครับ ซึ่ง จริงๆเกมนี้เปิดมาได้ประมาณสักพักหนึ่งเนาะแต่ก็มาเป็นกระแสกันช่วงนี้เนาะเพราะว่าหลายๆช่องก็ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้นะครับซึ่งผมก็หนึ่งในนั้นเหมือนกันนะฮะก็ได้มาลองเล่นดูนะครับเบื้องต้นมันก็เพลินดีนะครับแต่ก็ต้องพูดตามตรงนะว่า อ่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะอยู่จุดเดิมก็คือจุดอิ่มตัวเนาะก็เพราะว่ามันยังไม่มีอัปเดตเดี๋ยวต้องรออัปเดตใหม่เข้ามามีกิจกรรมอะไรให้ทำแต่เบื้องต้นนะใครที่แบบ ชอบเล่นเนาะอ่าใครที่แบบเป็นสายแบบเคยเล่นเกมพืชปะทะซอมบี้อะไรเงี้ยเนาะอ่าวิธีการเล่นนะครับเบื้องต้นเลยง่ายๆเลยนะครับก็ มันจะมีข้างหลังของเรานะครับอันนี้ก็คือผม rebirth มาเป็น rebirth สองละนะครับแต่ยังไม่ rebirth ขั้นสามนะฮะซึ่ง วิธีการเล่นนะครับง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องมาซื้อนะครับในส่วนของเมล็ดพวกนี้นะเมล็ดพืชต่างๆเนี่ยเราต้องมาซื้อนะครับแล้วพอเราซื้อเสร็จเรามาวางที่สวนนะครับอ่าโอ้ นี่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  Frozen นี่ฮะ เราจะต้องมาซื้อ โอ้ดิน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 ได้ไหมได้ไหมไม่ทันนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะก็คือนะครับเราจะต้องมาซื้อนะครับนี่พืชต่างๆนะครับแล้วก็มาวางพอพืชมาวางเสร็จพืชก็จะช่วยเรากำจัดนะฮะแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ไม้เบสบอลนะฮะในการตีเพื่อทำ damage ได้เหมือนกันนะนี่นะอ่าตีเพื่อช่วยเหมือนเราช่วยพืชอะในการตีนะครับทำ damage พอเรานะฮะทำ damage จน อ่า อันนี้พวกตระกูล Brainrot เนาะอ่าอย่าง สัตว์ Brainrot ตายเนี่ยนะครับเราก็จะเด้งเข้ากระเป๋ามานะครับอ่าก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับแล้วพอเราได้สัตว์ต่างๆเนี่ยเข้ากระเป๋ามาแล้วนะครับเราก็มาวางไว้ข้างหลังตรงนี้นะครับซึ่ง บางคนอาจจะงงเนาะบางบางคนอาจ rebirth หนึ่งเนี่ยอาจจะมีช่องประมาณแค่ตรงนี้เนาะถ้าทำ rebirth ไปเรื่อยๆก็จะวางสัตว์เลี้ยงได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะก็พยายามหานะครับคล้ายๆกับ Steal a Brainrot เลยนะครับที่วางสัตว์เลี้ยงแล้วก็มาเก็บเงินนะฮะอ่าซึ่งการเก็บเงินเราไม่ได้เอาไปซื้อ Brainrot นะเราเอามาซื้อตรงอ่านี่เลยเป็นพืชนะครับเพื่อทำ damage นะครับแล้วก็เอามาซื้อเกียร์นะครับในการช่วยเราอย่างเมื่อกี้นะครับผมใช้นี่น้ำแข็งอันนี้นะครับในการ slow นะฮะอ่ะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับ สิบสอง ชั่วโมงนะที่ผมเล่นเกมนี้เนี่ยผมทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วทำยังไงเราถึงจะเก็บเงินเนี่ยซ้ายมือผมเนี่ยให้ได้ไวให้ได้เร็วเนาะเพื่อที่แบบ
สวัสดีนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop นะฮะ ใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงภายในเกม grow a garden นะครับ ไปดูกันได้ที่ร้าน Nemo Shop นะครับ อย่างที่ผมถือเลยฮะ Raccoon Nemo Shop มีครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ หรือใครนะครับสนใจสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักไปสอบถาม Nemo Shop ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงภายในเกม grow a garden ขายนะครับ ยังมีในส่วนของไก่ต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น Sunflower ต้น Candy ต้น Dragon Pepper นะครับ สามารถไปเลือกดูกันได้นะฮะอ่ะหรือใครสนใจเงินภายในเกมก็ได้เหมือนกันนะฮะฝากร้าน Nemo Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
เอ้ยบางทีแบบมันมีต้นเนี่ยมะเขือเทศต้น Mister Carrot มาขายแล้วมันไม่ไม่เงินไม่พอนะฮะหรือบางคนอยากได้เงินไปปลดช่องสนามหญ้านะฮะหรือปลดตรงนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมใช้วิธีไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่า สิบสอง ชั่วโมงไหมทุกคนสามารถเช็คได้เหมือนกันนะกดที่ setting นะครับแล้วก็กด stat ก็จะบอกว่า time player ที่เราเล่นเนี่ยเราทำไปเท่าไหร่ผมทำไปประมาณ สิบสอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับผู้เล่นใหม่นะครับที่มาใหม่ๆเลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับให้ทุกคนนะฮะมาซื้อในส่วนของ Seed นะฮะอ่าช่วงแรกเนี่ยให้เน้นในส่วนของ Seed Sunflower ซื้อเยอะๆเลยนะครับอ่าทำไมผมถึงแนะนำว่าให้ซื้อ Seed นะครับพวก Sunflower ช่วงแรกเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นช่วงแรกเนี่ยแล้วเราปลูกเนี่ยนะครับพวกเมล็ดนะฮะ Sunflower เยอะเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือเราจะสามารถทำต้นใหญ่ได้เออคือเกมนี้มันให้อารมณ์คล้ายๆ grow a garden เลยนะครับที่พืชต้นใหญ่ได้นะครับอย่างอ่าพวก Brainrot อะไรพวกนี้สุ่มออกมาก็สุ่มเป็นต้นใหญ่ได้นะครับแต่การที่จะสุ่มต้นใหญ่ได้เนี่ยเรานะครับก็ต้องปลูกไปเรื่อยๆสำหรับพืชเนาะอ่าเราจะต้องปลูกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยผมมีเนี่ยผมก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับอย่างแบบผมจะปลูกในส่วนของ pumpkin เนี่ยผมมีเจ็ดอันนะอ่าเดี๋ยวผมปลูกให้ดูเนี่ยเราจะปลูกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะหานะครับในส่วนของต้นที่มันใหญ่เนาะและ ถามว่าทำไมเราจะต้องหาต้นที่มันใหญ่ใช่ไหม คือที่เราหาต้นใหญ่เนี่ย ทุกคนเห็นไหมครับว่าต้นเล็กเนี่ย damage เนี่ย เห็นไหมฮะ Legendary นะ อันนี้จะเป็นในส่วน Dragon Fruit เนาะ สี่ร้อยห้าสิบ damage แต่ดูครับ อันนี้พอเป็นใหญ่ปุ๊บ เห็นไหมฮะ damage หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ เป็นระดับเดียวกัน แต่ที่พืชนะครับ ต้นใหญ่ขึ้น damage เขาก็จะใหญ่ตามไปด้วย เห็นไหม อย่างอันเนี้ยเขาใหญ่มากเลย damage อันนี้เขาก็เนี่ยต้นใหญ่ลงมาก็ เก้าร้อย อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ อันนี้อย่างต้น Sunflower เนี่ย อันนี้คือต้นใหญ่ไม่ไม่มากนะ ก็ สี่ร้อยหกสิบ อันนี้ต้นใหญ่มาก damage หนึ่งพันสองร้อย เห็นไหมครับว่าการทำผลใหญ่นะฮะ อ่า การทำต้นต้นใหญ่นะครับ พืชใหญ่ในสวนเราเนี่ย มันจะทำให้ damage ในการตี Brainrot เนี่ยแรงขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงต้นเนี่ย ให้เราโฟกัสต้น Sunflower เนี่ย หาต้นใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็วางไป แล้วถ้าเกิดว่า เฮ้ย พอเราทำ Sunflower ได้แล้ว เราก็ไล่ระดับมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของ Dragon Fruit นะฮะ อ่า เนี่ยนะ Dragon Fruit ซื้อมาทำนะฮะ ทำต้นใหญ่ เออ แล้วก็ค่อยๆไล่มาเป็นมะเขือม่วงนะครับ แต่บางคนเงินเยอะแล้ว ร้อยล้านแล้ว สองร้อยล้านแล้วก็ซื้อเก็บไว้ได้เลย เพราะว่ากว่าพวกต้น tomato นะ Mister Carrot หรือเนี่ยอะไรนะ อ่า ไอ้ต้นกินคน <laughs> ใช่ไหม เออ นะ อ่า เนี่ยนะครับ ความ โอเคนะฮะ ก็ซื้อไปเลยนะครับ เนี่ย อย่าง watermelon อะไรพวกนี้ซื้อไปเลย เพราะว่านานๆมาที แต่ถ้าเป็นเริ่มแรกเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ก่อน ปลูกไปเรื่อยๆ จนกว่าต้นใหญ่มันจะเกิดนะครับ พอต้นใหญ่เกิดก็เก็บไว้ต้นไหนแบบเล็กๆ เพราะว่าถ้าเราปลูกไปเรื่อยๆ ปัญหาที่เราเจอคือมันจะเต็มเนาะ ตรงนี้มันจะเต็มเนี่ย มันจะวางไม่ได้ ก็ต้องถอนต้นที่มันเล็กๆ หรือ damage น้อยๆออกไปนะครับ และในส่วนของ อ่า Brainrot กันบ้างเนาะ อ่า Brainrot ที่เราสู้กันเนี่ย ถามว่ามันดียังไงนะครับ ก็คือ Brainrot เนี่ยเขาจะมีการสุ่มเดินออกมาไซส์ขนาดน้ำหนักเนาะ มันจะแตกต่างกัน เราสามารถกดดูได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า Brainrot ของเราเนี่ยน้ำหนักเยอะเนาะ เห็นไหมครับ อันนี้น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลเนี่ย เงินต่อวินาทีเนี่ยเขา สามร้อยเก้า เนาะ แต่ถ้าเกิดว่านี่ฮะเหมือนกันเลย แต่น้ำหนักแค่ สิบสี่ กิโล เห็นไหมครับว่าเงินเนี่ยหายมาแบบเกือบครึ่งอะนะ เออ เห็นไหม อันนี้คือความแตกต่างของในส่วนของสัตว์เลี้ยง Brainrot นะฮะ เออ ซึ่งอันนี้ก็อยากจะแนะนำว่า เออ ถ้าเจอตัวใหญ่เนี่ยก็พยายามเก็บนะฮะ และผม นี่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 ให้ดูเลย แล้วผมคิดว่าคนเนี่ยต้องเจอปัญหาตรงนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ นี่เลย ผมตีมานะครับ ตัวนี้เห็นไหม ตัวใหญ่นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะฮะ อ่า ซึ่งนี่ครับ อ่ะ โอเค นะครับ อ่ะ โอเค นะฮะ อ่ะ โอเค นะฮะ เรียบร้อยนะครับผมนะ ฟักทองผมโตแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าอันนี้ก็คือ เห็นไหมฮะ เกลือ ได้ฟักทองอันเล็กหมดเลย ถ้าได้แบบนี้หมดเลย เราก็เอาพวกมาขุดไปเลยครับ อ่า เอาพวกมาขุดไปเลยนะครับ โชเวล นะ ซึ่งการขุดเนี่ยมันไม่ได้หายไปเลยเหมือน grow a garden เนาะ ก็คือมันจะอยู่ในกระเป๋าเรา เราก็ต้องมากด sell ขายอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อมานะฮะ อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่แบบมีปัญหาอ่ามีปัญหาแบบเฮ้ยพืชโตช้าหรือแบบมันไม่โตสักทีนะครับก็ใช้ในส่วนของ water เลยนะฮะถังน้ำเนี่ยนะครับลดไปก็จะเนี่ยเนี่ยเพิ่มโอกาสในการเติบโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พืชเนี่ยที่เราวางไว้ก็จะโตเร็วขึ้นอันนี้ก็ช่วยได้นะครับส่วนต่อมาที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือน้ำแข็งอันนี้เลยนะ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยอันนี้ไม่ต้องใช้นะ แล้วมันหายากด้วยใช้แค่อันนี้พอ นะไอ้น้ำแข็งอันเนี้ย ผมแนะนำเลยนะครับคือน้ำแข็งอันเนี้ยเวลาเราเจอนะครับสัตว์เลี้ยงที่เป็นระดับสูงๆแบบ mythic นะฮะอ่าอย่างระดับ mythic ระดับ Secret Glory Limited อย่างเงี้ยบางทีเลือดมันเยอะมากแล้วเราแบบ มันแบบพืชเรามันยังไม่เก่งมากเนาะช่วงต้นเนี่ยเราซื้ออันนี้มาเลยเราอย่าไปเสียดายเงินนะซื้อมาเยอะๆครับตุนไว้แล้วพอเจอเนี่ยเรากดปาไปเลยนะปาเนี่ย ปาแช่แข็งแบบเนี้ยไปได้เรื่อยๆเลยมันจะช่วยยื้อเวลาทำให้สัตว์ของเราเนี่ยนะครับทำ damage ได้เรื่อยๆแล้วมีโอกาสที่เราจะได้สัตว์เลี้ยงดีๆนะฮะเออหรือถ้าใครแบบเป็นสายเติมสายงบเยอะก็กดนี่ได้ครับลดอันนี้ไปได้เลยอ่าซึ่งลดอันนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบ Robux เนาะอืมกดไปได้เลยก็จะทำให้สัตว์ตัวนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเลือดกี่พันล้านนะฮะก็ตายได้เลยนะสามารถมากดตรงลดตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงนะฮะอ่าไม่ใช่สัตว์เลี้ยง Brainrot นะฮะอ่าตัว Brainrot นี่ก็จำเป็นนะครับเพราะว่าเขาให้เงินเราเหมือนกันเราก็ต้องคัด Brainrot ที่มันโหดๆนะฮะและอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราได้ Brainrot โหดๆมาแล้วเนี่ยเราก็ควรกดอันนี้บ่อยๆนะอ่าก็คือติดตั้งนะครับ Brainrot ที่ดีที่สุดนะที่ให้เงินดีที่สุดนะจะได้แบบไม่ต้องมาเลื่อนหาทีละตัวเนาะกดอันนี้ไปได้เลยนะครับและต่อมานะครับ สำหรับใครที่เล่นมาสักพักนึงแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวละคร rare เนี่ยข้างหลังเราเนี่ยไม่จำเป็นละเราก็กดติ๊ก rare ออกไปได้เลยเวลาที่พืชเราหรือเราเอาไม้กระบองตีตายเนี่ยเขาจะขายให้เราอัตโนมัติจะไม่จะไม่เด้งเข้าคลังเราเลยมันก็จะช่วยทำให้คลังเรามันแบบไม่เต็มบ่อยไม่ต้องมานั่งกดขายตรงนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนอย่างผมเล่นมาตอนเนี้ยผมไม่เอา Epic ละผมขอเป็น Mystic Glory Secret Limited ละกันนะครับส่วนที่เหลือถ้าตีตายก็ขายทิ้งไปได้เลยก็จะให้เงินเห็นไหมบวกหนึ่งร้อยบวกยี่สิบหกบวกแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเหมือนกันนะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับหลักการในสิบสองชั่วโมงที่ผมทำนะฮะก็จะเน้นนะครับช่วงแรกก็คือหาเนี่ยอันใหญ่นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับและในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเกมเนี่ยมันจะมีอีเวนต์นะครับหิมะเนาะหรือว่าน้ำแข็งเนี่ยที่มันจะอยู่ขวาขวามือคล้ายๆกับสภาพอากาศอะนะถ้าพูดถึง grow a garden ก็คือสภาพอากาศทุกๆสองชั่วโมงนะครับสภาพอากาศหนาวเนาะอ่าอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันมัน fix ไหมว่าเป็นหนาวหรือเป็นสภาพอากาศสุ่มแต่ทุกๆสองชั่วโมงเนี่ยมันจะมีสภาพอากาศมานะครับอย่างผมซื้อเมล็ด dragon fruit เนี่ยติดไว้นะครับให้เก็บผลไม้อ่ะอันอันนี้คือในในมุมที่แบบเราวางไว้เต็มที่แล้วเราเต็มละเราไม่รู้เราจะวางอะไรละเราก็ไม่ต้องวางนะครับให้เราเก็บเมล็ดเนี่ยระดับสูงๆเนี่ยเก็บไว้และไปวางในช่วงอีเวนต์นะครับทำไมผมถึงแนะนำให้ไปวางช่วงอีเวนต์นะครับเดี๋ยวมาดูอย่างต้น Sunflower ติด Frozen เห็นไหมครับว่า damage หนึ่งจุด หก เค แล้วมาดูตัวที่ไม่ติดครับ สี่ร้อย damage เห็นไหมฮะว่าถ้าเกิดว่า อ่าพืชของเราเนี่ยไปวางในในช่วงเวลาที่มันติดนะฮะอ่าช่วงเวลาที่มันติดสถานะสภาพอากาศเนี่ยมันจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นอีก ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเห็นไหมครับ หนึ่งจุด หก เค เนี่ยเท่าโอ้โหมากกว่าต้น Sunflower ต้นใหญ่ต้นนี้อีกเห็นไหมอ่าอย่างบางคนเนี่ยปลูกไปเรื่อยๆติด Gold เห็นไหม Gold damage ก็จะแรงกว่าอ่าบางคนติด Rainbow มีไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจแล้วแต่คนอ่ะให้รอสภาพอากาศเนาะถ้าเกิดว่าเราวางสัตว์เลี้ยงเต็มแล้วไม่รู้จะวางอะไรไปรอสภาพอากาศแล้ว ตอนมาก็ขุดพวกนี้ออกแล้วก็กดวางใหม่ทั้งหมดถ้าติดน้ำแข็งเก็บไว้ damage แรงแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับที่ผมเล่นเนี่ยในระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมงอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับที่ผมเล่นในระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับภายในเกมนี้จะเข้า สิบสามแหละก็ประมาณนี้เลยนะครับได้เงินข้างซ้ายมือมาหกร้อยกว่าล้านแหละนะครับซึ่งเกมนี้ผมต้องเน้นย้ำเลยนะครับสามารถ auto เอ เอฟ เค ได้ไม่หลุดนะฮะถ้าเกิดเป็นเกม grow a Garden ยี่สิบ นาทีเนี่ยเขาจะเตะเราออกเนาะแต่ผมเนี่ย on ทิ้งไว้ในเกมได้เลยนะครับผมเปิดในในคอมเนาะอ่าในแอป Roblox ไม่หลุดครับ on ทิ้งไว้ได้เลยแล้ว on ทิ้งไว้เนี่ยเงินตรงนี้มันก็จะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆต่อวินะครับอย่างเงินต่อวิเนี่ยผมได้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ละนะครับอ่าก็เห็นไหมฮะ on ทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วตื่นมาเงินมันก็เยอะละพอได้เงินเยอะก็มาซื้อเมล็ดสูงๆเก็บไว้ แล้วก็มาวางในช่วงที่มันเป็นกิจกรรมหรืออีเวนต์สภาพอากาศนะครับก็จะทำให้เราแบบ ต้นไม้ติดสถานะก็ตีแรงขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับและในส่วนต่อมานะครับที่ผมก็แนะนำเหมือนกันสำหรับใครที่เป็นสาย rebirth เนาะก่อนจบคลิปอย่างผมเนี่ยผมอยากจะ rebirth มากเลยผมมีเจ้าอ่านี่แหละสองตัวนี้ครบแล้วนะครับเจ้าวัวกับเจ้าปลาปลาโลมาสามตัว <laughs> เออ อ่ะซึ่ง ผมมีแล้วนะครับแต่แต่สิ่งที่แบบ ตอนนี้มีปัญหานะครับก็คือเราไม่สามารถส่งให้กันได้เพราะว่าทางตัวเกมเขาปิด trade นะครับก็จากที่ไปศึกษาข้อมูลมาก็คือมันมีการ dupe เนาะคือ grow a Garden ก็ dupe สัตว์เลี้ยง <laughs> เกมนี้ก็ dupe Brainrot นะฮะอ่า dupe Brainrot พวก Mister Carrot พวก เบอ่าพวกเนี่ยพวกพืชที่มันแบบตีแรงๆอะไรพวกเนี้ยนะฮะมีการ dupe เกิดขึ้นนะฮะจน นั่นแหละฮะอ่ามันมันก็เลยทำให้เกมปิด trade ก็ต้องรอนะครับผมก็เลยยังไม่กด rebirth นะครับเพราะว่าถ้ากด rebirth เนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะหายหมดเลยนะฮะซึ่งก็น่าเสียดายนะครับเออเดี๋ยวขอชั่งใจก่อนเพราะว่ามันเงินหายหมดอะไรหมดอ่ะเดี๋ยวผมเอาเงินมาซื้ออะไรพวกนี้แล้วรอให้ rebirth กลับมาเราจะโยกตัวพวกเนี้ยนะครับคล้ายๆกับ Steal a Brainrot เลยโยกตัวพวกเนี้ยไปส่งให้อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับอ่าและอีก ไอ ดี หนึ่งก็เก็บไว้พอเรา rebirth เสร็จก็ค่อยส่งกลับคืนมาอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับอันนี้ผมเล่นเป็นสายฟรีเลยไม่ได้แตะสักแพ็คไม่ได้เติมสักบาทจริงๆอ่าก็ สามารถเก็บเงินได้เยอะมากๆเลยนะอ่ะก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะก่อนไปนะครับผมทิ้งโค้ดไว้ให้แล้วกันนะฮะโค้ดก็จะได้ในส่วนของ potion เนาะอ่า potion นี่เลย lucky potion แล้วก็ได้อะไรอีกสองอันนี่แหละนะครับอ่ะก็ไปใส่กันได้สามโค้ดนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ